สวัสดีครับ ช่องป๋าจันทร์พาลุย มื้อนี้สิมาจี่ข้าวกินพี่น้อง มันหนาว ผิงไฟพี่น้อง ผิงไฟ ดังไฟผิง อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ฝนสิตก เมื่อคืนมันก็ตกแฮงพี่น้อง ตอนนี้เฮามาผิงไฟนำกันพี่น้อง มาผิงไฟกินจี่ข้าวจี่ จี่ข้าวจี่นำกัน แซ่บๆ หนาวบ่ หนาวบ่ หนาวเด้ กินข้าวจี่นำกันพี่น้อง แซ่บๆ หนาวพี่น้อง นั่งผิงไฟมันหนาว อยู่วัดพี่น้อง อยู่วัด ออกมาเล่นอยู่วัด เลยดังไฟผิงกัน ฝนมันตกเมื่อคืนมันหนาว ตอนเช้าก็หนาว มาผิงไฟนำกันเด้อพี่น้อง ช่องป๋าจันทร์พาลุย มาจี่ข้าวจี่พร้อม แซ่บๆ พี่น้อง มากินนำกัน ขอขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่มาเบิ่งมาชมนำกัน ช่องป๋าจันทร์พาลุย ขอขอบคุณหลายๆ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องป๋าจันทร์พาลุย คลิปนี้ขอส่ำนี้พี่น้อง ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝนมันตกมันหนาวพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ